ร้อนมาก
ยาวมาก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเบลก็จะพาทุกคนไป Jodd Fairs แดนเนรมิตนะคะ ก็จะพาทุกคนไปกินของ 5 สิ่งที่ต้องกินใน Jodd Fairs ค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่ามีร้านอะไรบ้างที่น่ากิน
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็จะไป Jodd Fairs นะคะ แต่ก็มาก่อนเวลาก็เลยต้อง มาอยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินก่อน ตอนนี้ก็เดินเล่นรอนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า จะไปหาของกินแต่ต้องกินของกินที่นี่ก่อนระหว่างรอ ไปดูซิว่าจะไปกินอะไรดีระหว่างรอ นี่เรากิน Swensen's กันค่ะ ระหว่างรอที่จะไป Jodd Fairs เดี๋ยวตอนนี้นะคะก็จะไป Jodd Fairs แล้วเพิ่งกิน Swensen's เสร็จ ค่ะก็ถึง Jodd Fairs แล้วแต่ว่าเดินหาที่จอดรถไกลมาก เข้าไปดูกันนะคะว่าเขาทำบอลลูนกันอยู่ ร้อนมาก พูดได้คำเดียวว่าถ้ามาเวลานี้ตอนเวลา5 โมงแล้วก็คือร้อน ร้อนขั้นสุด
ตอนนี้นะคะเบลก็จะพาทุกคนไปกิน 5 ร้านเด็ดใน Jodd Fairs นะคะ เดี๋ยวไปกันเลย
มีมะม่วงด้วย
วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนไปกิน 5 ร้านใน Jodd Fairs นะคะ เริ่มต้นด้วยร้านที่ 1 กันเลยค่ะ เรามาเริ่มร้านที่ 1 กันเลยค่ะ ร้านที่ 1 นะคะ ก็เป็นร้านยำหอยนางรมค่ะ ซึ่งเขาก็ใช้หอยสดมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะเบลชอบหอมเจียวเขามากๆเลยค่ะ กรอบแล้วก็ไม่เหม็นหืนเลยนะคะ แถมเขายังให้เยอะมากๆค่ะ กับปริมาณเพียงแค่ราคา 100 บาทเอง ร้านที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นร้านถังหูลู่นะคะ ราคาของเขาเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้นเองค่ะ ต่อไม้ มีสตรอเบอรี่ให้เรา 5 ลูกค่ะ รสชาติของอันนี้นะคะ ก็จะเป็นความกรุบกรอบหวานอมเปรี้ยวค่ะ มีความหวานของน้ำตาลและมีความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่ค่ะ อร่อยเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ Oh my god ค่ะ ไฟดับ เอาละค่ะ เรามาต่อกันร้านที่3เลยนะคะ ร้านนี้ก็คือร้านคอนชีสค่ะ ราคาของเขาเพียง 59 บาทเท่านั้นค่ะ แต่ร้านของเขานะคะก็จะมีความหอมเนยหอมชีสมากๆเลยค่ะ แถมที่สำคัญนะคะ ให้ปริมาณชีสเราแบบจุกๆเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ ร้านนี้ห้ามพลาด
อย่างที่ได้เห็นภาพไปเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าเป็นการกินที่เหนื่อยมาก เพราะชีสเขายาว ยาวมาก ยาวมาก แต่อร่อยมาก ก็คือ ถ้ามาจ๊อดแฟร์แนะนำร้านนี้เลย อร่อยจริง ชีสอาจพันคอเราได้เพราะมันยาวมาก ดูสิ
เอาละค่ะ ร้านนี้นะคะก็เป็นร้านที่4แล้วนะคะ เป็นร้านที่เบลรอนานมากๆเลยค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะเป็นร้านไอติมถั่วตัดที่เขาใส่ถั่วจากประเทศไทยนะคะ เพราะว่าเขาทำเองสดกับมือ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไอติมของเขาก็จะใส่ผักชีด้วย ซึ่งมันก็จะดูไม่เข้ากันใช่ไหมคะ แต่มันเข้ากันมากๆ แต่ว่าเบลไม่กินผักชีก็เลยบอกเขาว่าไม่ใส่แล้วกันค่ะ แต่ร้านนี้นะคะก็จะให้ความหอมของแป้งที่มีความนุ่มๆ แล้วก็มีความกรุบๆของถั่วนะคะ ซึ่งแบบ มันอร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าใครได้ไปลองก็คือแนะนำเลยค่ะร้านนี้
มันอร่อยอ่ะ มันมีความกรอบๆ
ราคาของร้านไอติมถั่วตัดนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ 60 บาทค่ะ ได้ 2 ชิ้นนะคะ เพราะพี่เขาแบ่งตัดให้
ตอนนี้นะคะก็จะรอกินน้ำกันแล้วนะคะ เป็นน้ำมะม่วงปั่น
ตอนนี้นะคะก็เป็นร้านสุดท้ายแล้วค่ะ เบลขอเลือกกินน้ำแทนละกันนะคะ เพื่อให้ความสดชื่นเบลเลือกกินน้ำมะม่วงปั่นค่ะ ซึ่งแก้วของเขาก็อยู่ในราคา 60 บาทค่ะ หวานชื่นใจมากๆเลยค่ะ
ก็กินอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเบลขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ เพราะว่าอิ่มมาก ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่อง BELLE.ALIVE39 นะคะ บ๊ายบาย